ลอดท้องช้างหนึ่ง สอง แล้วก็สามตามสูตรพี่เชาวันนั้น สี่ห้าหกแถมเลย <laughs> ลอดท้องช้างเอาสิริมงคล
<chuckles> ลอดท้องช้างกันเหรอ
อ้าวติดตามด้วย
ไหนๆดี อันนี้ไหม
ติดตามหน่อยเร็ว
ถ้าไม่พี่ติดตามมดแทนก็ได้พี่
โอเค เอาไงหมด
มดด้วยเต่าอ่ะติด เราโดดได้ไหม
อะไรฉันเห็นนะ
เอาดิผมย้ายจุดไปเรื่อยๆแล้วเอาดิ ดินแดโดดเส้นเนี้ยถ้านาเกลือไม่มีก็ได้ถ้านั่นก็พ้นนาเกลือมาเส้นนี้ได้เลยสี่หลัง เนี่ยได้หนึ่งสองสามสี่
ลงไหนเนี่ย มันชื่อเมืองอะไรว่า
ลง
เออ ก็ไม่มีคนนะ
ขำ ขำพง
คำพง
ใช่ไหมมันอ่านว่าคำพง
คำพงคำพงเหมือนคำพง
คำพง
สัตว์ใครเป็นคนตั้งชื่อไว้เย็ดเข้
ใครตั้งชื่อไม่รู้แต่คนที่อ่านได้เป็นอย่างนี้ได้เลยนะ
ไม่ไม่ได้กินไก่
ลงเมืองไหนพี่คำพง
มีคนนะพี่
ไม่เห็น
ถ้ามีบอกผม ผมจะยิงหน้ามันเลย
บอกเรายึดเมืองคำพงมาแล้ว คุณ
เอาเก็บเสียงไหมเอาเก็บเสียงไหม
เก็บเสียงอะไร
เก็บเสียงอะ
เก็บอะไรล่ะ
เก็บเสียง เอ อาร์
เอาเอาหมดแหละ เอ้ย เออเอาเอาก็ได้
เอา
ครับคิดอยู่ว่าจะลั่นดีไหมหรือว่าจะ play safe ดี play safe ดีกว่าแมปป่า ถ้าแมปทะเลทรายอ่ะลั่นบอกให้ <laughs> แมปทะเลทรายไม่ต้อง safe
พี่ชาวต้องการอะไรอีกไหม
ตอนนี้ไม่อะ
มีครบหมดแล้วเหรอ
ได้หมดละใช่
อ้าวตกเจอพี่เชา
ไอเดียเห็นปุ๊บมันก็จะบอกอ๋อ
อะไร เทพลูกเก้า พี่เชาทวงตำแหน่งเทพลูกเก้ากลับคืนมาแล้วอะ เทพลูกเก้าเคยเห็นเทพลูกเก้าโหดสุดใช้นั่น ใช้ใบสันใส่คูณหกแล้วก็เคาะ เคาะเป็น วี เอส เลย แปะแปะแปะแล้วย้อยเหมือน วี เอส ด้วย
ก็มัน ก็มันไม่ ไม่ย้อย
เอ้ยมันน้อยกว่า
เออ
แต่ไวซันใส่คูณหกอ่ะนี่เป่าสามพี่เผื่อจะเอา
ไหน
ที่มาร์กเลย
พี่เล่นอักจังอ่ะ
พี่ได้แล้วพี่ได้แล้วอัก
พี่มาเอาเก็บเสียง
ไหนเอ่ยโอ้ thanks ใส่อักเลย
ที่
อย่าบอกนะ
ที่อุดหู
โอ้ยของจริงเลยพี่โอ้โหต้องการมาก
อะไรเอ่ย
พี่คอยดูนะพี่เดียเขาจะแบบจู่ๆก็วิ่งหน้าวูบปุ๊บไปเลยอะใครรู้
นั่นนะ
ไอ้หน้าวูบไม่กลัว กลัวบอกพี่ไฟดับรอบสอง
<laughs>
กลัวหน้าไม่กลัววูบกลัวจะวูบทั้งบ้านเลยดิ <laughs> นั่นนั่นนั่น
หืมเฉียวไปนิดเดียว
ดูดูดูยังเข้าวงไม่ได้หาเรื่องเปลืองยาซะแล้ว
นั่น
อุ้ยขอยิงหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ยิงคนข้างๆสิอยู่ใกล้ๆกันยิงง่ายกว่าตั้งเยอะ
ปิดคอมนอน
<laughs> ชักปลั๊กเลย
ง่าย
<laughs> ชักปลั๊กนอนเร็วเลยคืนนี้
พอศัตรูยิงไม่ค่อยโดน
<laughs> พวกเดียวกันเราไม่เคยพลาด
เปล่ากระสุนมันเยอะยิงมันออกเนี่ย
เหรอ พอถึงเวลาพี่กระสุนหมด
ใช่
<laughs> ระเบิดมีลูกเดียวเองอะมันไปฟาร์มซะหน่อยแล้วเฮ้ยระเบิดเย่
ไม่มีหัวคนไหนมาให้ยิงหน่อยเหรอเนี่ยอยากยิงคมๆบ้างจัง
เดี๋ยวก็ได้ยิง
อา อยากรู้ก็นั่นน่ะ ขับมอไซค์ไปก่อนเลย
ใช่ไปยิงคนอื่นนะไม่ใช่โดนคนยิงยิงกลับมานะ
เอากระสุนกลับมาเป็นคอกเลยทีเดียว
พี่เช้าเก็บเสียง เอ็น เอ็ม จี เปล่า
เอา
ได้เดี๋ยวเก็บไปฝากวิ่งต่อไป
ทาเคชิ
วิ่งไปตูนวิ่ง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 เวลาตำรวจมากูวิ่งไปตูนเราทำไมชีวิตเราต้องวิ่งเข้าวงตลอดเลยวะพี่
ช่วงนี้ตังค์หมดไม่ได้เจตังค์ซื้อวงเอาไว้
เฮ้ยทีหลังก็ซื้อๆบ้างนะ
<laughs> หมดทุนแล้วหมดก็ประมาณแล้ว
มีเสียงแล้ว ไป ๆ
เย้เกิดอะไรขึ้น
ไปนะ
ข้างบนมี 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 ข้างบนมี
ครับผมกำลังขึ้นครับผม
บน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 
ข้างบน ข้างบน ข้างบน
เต็งเหรอพี่ชิดเลยเหรอ
ใช่ นั่นน่ะ ลงมาจากห้างแล้วลงมาจากห้างแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงแล้ว น็อกน็อกอีกตัวหนึ่งน็อกอีก เฮ้ยตัวไกลตัวไกลตัวไกลสวยสวยทุบหน่อย
น็อกยังตัวไกลน็อกยัง
เอา
น็อกแล้วน็อกแล้วเหลือตัวหนึ่งตัวสุดท้ายไม่รู้อยู่ไหน
ระเบิดมาละ
เฮ้ยหลังมาพี่พี่เดีย หลังมา
เอ้ยกำลังไปกำลังไปกำลังไป
เฮ้ย อะไรเนี่ย อ๋อ
มันวิ่งวนรอบอิฐเหรอ โอ้ยล่วง <laughs> พี่เชาออกหลังหลังหินหลังหินพี่หลังหิน
ไอ้เหี้ยนี่มันมาตอนไหนวะแล้วมันอ้อมมาได้ไงวะ
ระวังนะมันดักอยู่ ขวาร่องกลางอยู่ร่องกลาง นั่นแหละ แล้วมันมาหลังตอนไหนอะ
เออ
มันมาได้ไงวะมาถึงมันมาไม่เจอพี่เชาเว้ยมาถึงเจอผมแม่งซ้ำเลย
เออ
อะไรวะ
ไอ้เวรอืม
พวกนี้มัน
โอ้โหเดียงานหยาบละมึง
ทำไมอะ
ข้ามสะพานไง
อย่าเย่เลย
นั่นไงกูว่าแล้วตรงประตู อ่ะหลังหิน
ดึงอยู่ ไม่รู้ ใครเห็นหรือเปล่าแต่ดึงอยู่
วิ่งไปทางไหน
เออโอ้ยวิ่งไปหาที่ซุ่มแล้วก็ยิงมัน ออกซ้ายก็ได้ออกซ้ายลงน้ำไปเลย
โอเค
เอาตัวรอดก็ออกซ้ายลงน้ำไปเลย มันยิงแม่นเกินไป
ไอตัวนั้น
ฮะ
ไอตัวนั้นน่าจะแบบว่า เหี้ยแม่งกูโดนวิกเตอร์
ใช่
ไอตัวที่กูยิงตายตัวสุดท้าย
อ๋อตอนที่ยิงมดอะนะ
อืม
ยิงผมเลยไม่ใช่ยิงแค่มด เอ้ยพี่ชาวว่าผมจะตายป่ะตอนผมข้ามสะพานไป
ไม่ตายหรอก
ได้เอาแล้วนะ ตายวะพี่
ตายวงห่วย